หลังจากที่เรานำธนบัตรใส่ซองเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาแบ่งข้างละ22ฉบับนะคะ ออกเป็น2กองเหมือนกันนะคะ3 4 5เรามาทำกองแรกก่อนนะคะอันดับแรกเลยเราจะแบ่งออกเป็น1 2 2ฉบับนะคะที่เหลืออีก20แล้วก็จะเป็นทำพวงมาลัยยาวออกมานะคะตัวนี้จะทำข้างบนเดี๋ยวจะทำให้ดูก่อนนะคะ2อันแรกเราจะทำเป็นโบเป็นพับเป็นพัดนะคะรูปพัดสลับกลับไปกลับมาแบบนี้นะคะ หลังจากที่เสร็จแล้วนะคะเราจะทำสองอันทำเป็นพัดนะคะ มาจากนี้นะคะ แล้วก็ติด นะคะเป็นโบที่เหลือเราจะนำธนบัตรที่เหลือสองมาจับเฉียงกันนะคะข้างสีนะคะ จับเรียงให้สวยงามนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ติดตามได้ค่ะ พอเราติดด้านหลังเสร็จแล้วเราก็จะแกะสติ๊กเกอร์สกอตเทปข้างหน้าออกนะคะ หลังจากที่เราจัดเรียงธนบัตรซองใส่ธนบัตรนี้เรียบร้อยนะคะตามแบบที่เราต้องการนะคะเราก็จะนำสกอตเทปมาติดด้านหลังอีกรอบนึงนะคะ เพื่อความคงทนนะคะ พอเราติดด้านหลังเสร็จแล้วเราก็จะแกะสติ๊กเกอร์สกอตเทปข้างหน้าออกนะคะ สมมติว่าแกะเสร็จแล้ว สมมติว่าเราแกะเสร็จแล้วนะเราแกะเสร็จแล้วเราก็จะนำโบที่เราทำครั้งแรกนะคะตัวนี้ มาติดไว้ตรงนี้นะคะแล้วก็จะเอาสกอตเทปติดเลยค่ะ ติดหมดเลยนะคะ ก็ขั้นตอนนี้ก็จะเสร็จแล้วต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการทำ โบนะคะเพื่อตกแต่งความสวยงามค่ะ เหมือนเดิมนะคะ กะประมาณ อันดับแรกเราอยากได้โบ2ชั้นเราก็จะทำอันเล็กก่อนนะคะ ตัดขึ้นไปนะคะวนลงมา แล้วก็วนขึ้นไป วนลงมาอีกรอบ ทำสีนึงนะคะ ตกแต่งโบให้สวยงามค่ะ ค่ะเมื่อเราได้โบทั้งสองข้างแล้วนะคะเราก็จะนำโบตัวนี้ มาติดกับริบบิ้นที่คล้องคอนะคะ จับริบบิ้นผูกกับลวดเลยก็ได้ค่ะแล้วก็ใช้แม็กอีกครั้งหนึ่ง นะคะเราจะได้ริบบิ้นแล้วเราก็จะนำริบบิ้นตัวนี้ มาผูกใส่กับมาติดใส่กับช่อเงินของเรานะคะ เอาลวดที่เราคงเหลือนี่แหละค่ะ มาสอดเข้าเลย ทำยังไง สิทางนี้ อีกข้างนึงก็ทำเหมือนกันค่ะ นี่นะคะหลังจากที่เราได้แล้ว เราคล้องแล้วนะคะเราก็จะได้ช่อเงินอีกแบบหนึ่งนะคะที่เป็นช่อตรงๆนะคะ นี่ตามตัวอย่างค่ะ